สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพฤหัสบดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ ยี่สิบสอง ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่ สาม และ สอง เด่นรอบบ่าย สี่ และ ห้า นะคะ รอบเช้าสาม แปด แปด สี่ แปด วันนี้หลุดหมดนะคะ ทุกคนรอบเช้าเลขเด่นประจำวันมาไหมมาเลขสี่นะคะ รอบบ่ายให้สี่และห้าหลุดค่ะทุกคนมาเลขสองรอบเช้า มาหกหนึ่งสองแปดหนึ่งพี่น้องมือนี้สลับกันมานะคะ ทุกคนสี่กับสอง รอบบ่ายเลขเด่นประจำวันหลุดหมดสี่กับเก้านะคะ ทุกท่านเอาไปลุ้นต่อพี่น้อง วันที่ ยี่สิบสาม ถ้าชอบก็โชคดีนะคะ ไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะ ทุกคนง่ายๆเนาะพี่น้อง สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่ ห้าและสอง นะคะ รอบเช้ามาดูความน่าจะเป็น ห้า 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 หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า สี่ ห้า สาม สอง ค่ะทุกคน สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม สอง แปด สอง สี่ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ ห้า กับ หนึ่ง ค่ะ ห้า นะคะ ห้า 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 สอง ห้า ศูนย์ ห้า หก ห้า แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด ประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ ห้าสองห้าหนึ่ง ทุกคนวันนี้ห้าเบิ้ลนะคะ เบิ้ลหน้าห้า ตรงกับเลขเบิ้ลประจำวัน ก็แล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคน มาดูนะคะ ห้าสองห้าหนึ่ง คู่ตัวเด่น ห้าห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า สองห้าห้าสอง สองหนึ่งหนึ่งสอง ห้ากับหนึ่งรอบบ่าย ห้าห้า ห้าสอง สองห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งก็หนึ่งสอง สองหนึ่ง นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทุกคู่ที่ชอบเนาะค่ะ สำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านวันพฤหัสบดีนะคะ อยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์ เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า เลขห้าและเลขศูนย์นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ห้าและสอง เด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเป็นห้าห้าห้าศูนย์ ติดเลขเบิ้ลประจำวัน เป็นคู่ตัวเด่นด้วยห้าห้านะคะ ทุกคนติดเลขเด่นประจำวันห้าศูนย์ สองค่ะ สองห้าห้าสอง สองศูนย์ศูนย์สอง ติดคู่ตัวเด่นสองห้าห้าสอง ห้ากับหนึ่งรอบบ่ายและห้ากับศูนย์เป็นห้าห้าห้าศูนย์ ติดเลขเด่นประจำวัน ติดเลขเบิ้ลประจำวัน เป็นคู่ตัวเด่นด้วยห้าห้า หนึ่งค่ะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ติดคู่ตัวเด่นหนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะคะ ทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะ ชอบ ก็ค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้เหมือนเดิม สถิติ มีเข้าไม่หลุดนะคะ เอฟ ซี ขา ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ ใจขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขุสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ